ฟาร์มก่อนฟาร์มก่อน
ครับครับครับ
มาก่อนก็ใจเย็นหูเครื่องร้อนเหลือเกินใจเย็นนะ
เครื่องฟิตพี่
ไม่น่าจะฟิตนะสองมือโอบเนี่ย
เครื่องฟิตแต่อย่างอื่นไม่รู้
พวกนี้ ต้องทดลองงาน
โอ้ยน่ากลัว
เป็นเหี้ยอะไร
ติดเครื่องไงแม่
อ๋อที่ฝ่ายเครื่องเก่าซะด้วย
ไม่เข้าใจ
ฮะ
ผู้ดาวไวกว่าปกติพี่
แล้วถ้าอาจารย์ดาวอะพี่
ก็จะนานหน่อยพี่คันมันใหญ่กว่า
อาจารย์ ใช่ไหม
อาจารย์ดาว
ขอคิดแป๊บนึง
ปูดาวอาจารย์ดาว
เก็บเสียงฮะเก็บเสียงเก็บเสียง
พอดาวดิมีภูดาวก็พอ
ขอเก็บเสียงได้ไหมพี่
พี่ชี้เป้ามาแล้วเป้าใหญ่ไหม
ว้าว นกนูน
มันจ้าซะเหลือเกิน
พึกมาบอกแค่นี้แหละ
ใครก็ได้ช่วยหนูด้วยเอาหนูออกจากตรงนี้ที อย่าพูดอยู่
ถ้าภาษาอีสานเขาเรียกว่าอะไรฟังพวกพี่ว่าวอยู่
เฮ้ย
ไม่อยากฟังอะไรอยากดู
อยากโดนเหรอ
อยากดู
อ๋อดูขอโทษหูพี่ไม่ดี
ช่วงนี้พี่ไม่ค่อยได้ใช้หู
หูไม่ดีอย่าปวดนะ
ชอบที่สูงมันเสียว
อยากเสียวกูมัน
ทำไมไม่บอก
ไม่
อะไรฮะ
เอาถืออะไรนะเราอ่ะ
เอ้ยเฮ้ยใจเย็นครับใจเย็น
โชว์นมไปหนึ่งทีดิ
ตัวนี้โดนหัวแล้วตัวนี้โดนหัว้
โอ ยนี่ก็เนาะ
ใจเย็นพวก
แตกเลยตัวหน้า
สามศพสามศพ สามศพด้วยอยากโดนดราม่า
ไม่ได้แดกผมหรอก
4v4 ไงพี่มีสามศพ
อยู่ในบ้านของฉันนี่มั้ย
โอ้
สองชั้นไหน
แป๊บนึงนะ
ข้างบนก็มีข้างล่างก็มาอ้อมซ้ายมาอ้อมตัวนึง
โอ้ยมาเว้ย มาเว้ยกลัวนะกลัวเนี่ยวิ่งหนีก่อนตั้งหลัก ผมไม่มียาเตะ
หายแล้ว
มันอยู่ไหนวะ
อยู่ตรงวะเบิร์ดออกซ้ายมาตรง
ใช่ใช่
เฮียเดี๋ยวเฮียบัส
เอ้าเหี้ยกูไปโดนเขาเกือบแล้ว
เฮ้ยไม่แตกได้ไงอ่ะ
ประตูลายขี้หมาไอ้สัตว์ประตู เราขี้วัว ปาระเบิดไปแล้ว เย้
สัตว์
เอาไปเลยพี่
เอาเลยเอาเลยไอ้สัตว์เอาเลย
ล้มหนึ่ง
เอา
ลงกันไวจัง
เฮ้ยเขามีคิวกันแล้ว
เฮ้ยมันได้ปืน หน้าผมเลยอ่ะเอาปืนไปต่อหน้าผมเลยอ่ะพี่เบิร์ต
พี่หน้าผมมี
โอ้โห เต็มดอกเลย
ไอ้เหี้ยปืนมันไปไหนหมดเนี่ย หมดไหมพี่หมดไหม
สวยพี่
หมดไหมพี่แตกหมดไหม
หมด
แตก
หมด
พี่
สองแตกสองแล้ว
พี่เต้ เต้ยิงเรียบเต้พี่เบิร์ดเอาไปเมิดแล้ว
น่าจะหมดแล้วมั้งพี่
จบจัดกูไม่ได้คิวใครอีกแล้ว
สกายเนี่ยสกายนี่สกายเนี่ยใครใช้เล่นสกาย
เขา
กัดกูหาพ่อเลยไอ้สัตว์มีเหี้ยอะไร
ขอโทษครับ
โดน
เออ
ขอโทษได้ไหมครับ
เหี้ยพี่มันกัดเจ็บอ่ะ
เบามือหน่อยสิบอกมัน
ใครเอายาไปเอามาคืนเลยนะ
บอกมันเบาเบามือหน่อย
จะฟ้องพ่อกูกัดกู
น่าจะเป็นฉันนะ
โอ้โห
นี่นี่นี่
น่าจะเป็นฉันก็ว่านะ
เออ เก็บเพลินไปหน่อย
<laughs> ไอเราก็ไม่มียาให้อะไรเอายาให้
ของบัลลี
เมื่อก่อนในเบิร์ดอันตรายเลยนะเมื่อก่อนนะทาวิเวิร์กเลย
เออ ของบัลลีไว้ก่อนอะวิ่งตาม
วิ่ง วิ่งผ่านไม่ได้วิ่งเขาหายของหายแล้วคนเนี้ย
ไม่ได้แดกผมหรอก
ของบัลลีพี่
แล้วก็วิ่งตามผมทิ้งก็วิ่งตามอะไร
ตัวไวเขา เรียกว่าตัวไวตัวเดินเกมไว
วิ่งตามมาเอาของเอง
ฟาร์มวิ่งก่อน วิ่งบ้านเดียวพี่เผือกอะ
เดิน เดินเกมไวพี่
แล้วประเด็นพอเจอคนไม่ยิงนะเอาพี่เผือกเอาปืนไป
ช่วงนั้น <laughs> ขอให้ได้เก็บก่อนเหรอพี่ จังหวะนั้นอะ
เป๋าสามเป๋าสามเป๋าสาม
ใช้เป้าไม่รู้เก็บไว้ก่อน
ขอได้ไหมครับปสาม
เอาเลยเอาเลย
อะไรครับ
ครับผม รออะไรล่ะเอาเลยดิ
เฮ้ยใจเย็น
เปิดเกงนี่
เอาอีกแล้ว
<laughs>
ล่วงละเมิดทางภาษาอีกแล้ว
เนี่ยถ้าน้องไม่ได้เล่นกับเราสักวันนี้น้องเหงาเลยดูแล้วเนี่ย
เออเงาหอยเลยพี่แบบเอ้ยเงาหอย
เฮ้ย
เหงาหอย
เกิน
<laughs> เขียสกายอีกแล้วสกาสองกระบอกสะบอ
ถือคู่เลย
จะยิงใครจะยิงใครเข้าไม่ทันเอาอีก เฮ้ยไอ VSSX มันไปไหนวะ พอกูจะเล่นมึงก็ไม่มีพอกูไม่เล่นมึงก็มีจังเลยเดี๋ยวก่อนนะ
พี่ใช้
T2N
10 to E
เจอแรงแดงอีกมั้งเนี่ย
พี่ไอตัวลิงนี่เวลาเรายิงใครล้มมันก็คือ re skill มาให้เลยเหรอพี่
ใช่พี่
อืม แต่ถ้ายิงเขาไม่ล้มนี่ cooldown โคตรนานเลยใช่ไหม
เขาไม่ล้มเราก็ล้ม
ไม่นานพี่แป๊บเดียวมันปรับใหม่หมดแล้ว
เหรอ
ก็สามฮะ
อืม
คูลดาวน์ไวกว่าปกติพี่
แล้วถ้าอาจารย์ดาวอะพี่
ชอบ <laughs> ก็จะนานหน่อยพี่คันมันใหญ่กว่า
อาจารย์
อาจารย์ดาว
ขอคิดแป๊บนึง
ครูดาวอาจารย์ดาว
เก็บเสียงฮะเก็บเสียงเก็บเสียง
พอดาวดิมีครูดาวก็พอ
ขอเก็บเสียงได้ไหมพี่
พี่ชี้เป้าไปแล้วเป้าใหญ่ไหม
ว้าว นกนูน
มือมาบอกเลยนี่เนี่ย
ใครก็ได้ช่วยหนูด้วยเอาหนูออกจากตรงนี้ที